สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกอล์ฟ พิชญะโพสต์เดือดด่ากลับไม่เว้นหน้าซาร่า คาซิงกินีหลังปลูกฝังให้ลูกพูดกลางไลฟ์สดถ้าพ่อรักทำไมเตะออกจากคอนโด โดยหลังจากที่ซาร่าได้ออกมาไลฟ์สดพร้อมลูกชายและขณะที่ไลฟ์มีชาวเน็ตได้เข้ามาบอกน้องแม็กซ์เวลว่า Daddy loves you ซึ่งซาร่าก็ได้อ่านคอมเมนต์นี้ให้น้องแม็กซ์เวลฟังและบอกลูกว่ามีคนบอกว่า Daddy รักพี่แม็กซ์มากนะครับซึ่งคำตอบของน้องแม็กซ์เวลก็คือจริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอโกหกหรือเปล่าเพราะว่าทำไมเตะออกจากคอนโดทันทีที่ลูกพูดจบซาร่าจึงดุลูกว่าแม็กซ์เวลไม่พูดแบบนี้ครับลูกและน้องแม็กซ์เวลพยายามพูดต่อแต่คุณแม่ได้จุ๊บปากไม่ให้ลูกชายพูดก่อนที่ลูกชายจะบอกแม่ว่ากอดหน่อยงานนี้จากไลฟ์นี้ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายพร้อมแสดงความคิดเห็นว่าเด็กหกขวบไม่น่าจะพูดคำว่าเตะออกจากคอนโดได้จนกระทั่งกอล์ฟ พิชญะพี่ชายของหนุ่มไมค์ได้รีทวิตคลิปดังกล่าวพร้อมระบุว่าคุณอินพุตอะไรในหัวเด็กคนหนึ่งผมสงสารหลานมากที่ต้องอยู่กับสิ่งแวดล้อมแบบคุณส่งคำถามเพื่อให้เด็กตอบมาในเวที่ตนเองอยากสื่อแม่ภาษาอะไรท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ